อร่อยเลิศ อร่อยเลิศกับคุณหรีดอยากจะชวนมารับประทานอาหารไทยนะคะต้องที่ไทยแท้ริมน้ำเจ้าพระยาอยู่ซอยราชบุรณะ ยี่สิบเอ็ด ค่ะเราต้องคุยกับ ซี อี โอ ของเทอร่ากรุ๊ปคุณกฤษชลันทรทรัพย์กฤษสวัสดีจ้า
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
อาหารไทยไทยแท้ริมน้ำเจ้าพระยาราชบุรณะยี่สิบเอ็ดเขามีถึงหกภาคต้องฟังจากคุณกฤษจ้ะอ่า
ครับผม ไทยแท้คำนี้นะครับ ไม่มียอยักษ์แปลว่าอิสระครับ อิสระในเรื่องของการตกแต่งร้านนะครับ ดึงกลิ่นอายของชุมชนริมแม่น้ำเจ้าพระยา อิสระในเรื่องของการออกแบบเมนู ซึ่ง
ค่ะ
เรารวบรวมมาแล้วเนี่ยหกภูมิภาคทั่วประเทศเลยมากกว่า สามร้อย เมนู
เอาภาคเหนือไปก่อน
ลาบหมูคั่วนะครับ
ลาบหมูคั่ว
แล้วเอาหมูเนี่ยไปคั่วกับพริกทางภาคเหนือท็อปปิ้งด้วยกระเทียมทุบแบบหยาบๆคั่วแบบแห้งๆ รวมถึงพริกจากภาคเหนือนะครับ
ไปกลางกันมั่ง
กุ้งแม่น้ำเผาเป็นไซส์สองตัวโล โอ้โห texture ของกุ้งไม่มี overcook นะครับ เนื้อจะเด้งมาก แล้วน้ำจิ้มเราเนี่ยจะมีความหยาบเปรี้ยวหวานนิดๆนี่ครับต้มยำปลาคังของเรานะครับ แล้วก็สมุนไพรในต้มยำเนี้ยทุบให้ละเอียดนะครับ
ค่ะ
แล้วก็บดก่อนที่จะนำมาต้มเลือกเป็นปลาที่ไม่มีกลิ่นโคลนนะครับ
ค่ะ อืมอ
รสชาติที่มันจะแซ่บืมาก
มไปอีสานแซ่บๆกันหน่อยค่ะ
ตำอีสานนะครับเป็นตำเส้นเล็ก
หอมปลาร้ามากใช่
ปลาร้าใช่ เป็นปลาร้าสูตรพิเศษของไทยแท้
หอมมากหอมมากอืม
จะมีทั้งหมูยอมีปูนะครับ มีมะเขือเทศรสชาติเนี่ยจะออกเปรี้ยวหวานแซ่บนะครับ
ค่ะ ไปภาคใต้กันต่อค่ะ
ขอนำเสนอเป็นผัดสามเหม็น เราชูวัตถุดิบสตอข้าวชะอมนะครับ แล้วก็กระเทียมโทน
ค่ะ
ผัดกับกุ้งขาว ผัดแบบมีกลิ่นกระทะ แล้วก็ไม่อมน้ำมัน
อืม ตะวันออกหน่อยสิ
นี่ต้องหมูชมวงเลยนะครับ เราได้รวบรวมสูตร
อืม
หนึ่งร้อย ปีของคนจันทบุรีมา
โอ
เสิร์ฟมาพ้ร้อมใบชะมวงที่อยู่ในหมูนะครับ
โอ
แล้วหมูเนี่ยก็เอาไปซูวีด้วยนะครับอ่า
้ เอาโห อันนี้ต้องมาชิมละ
มีเมนูนะครับนี่ปลาทอดน้ำปลานะครับเป็นปลาเต่าเต้ยกับปลาอินทรีนะครับของระยองเลยนะครับมาทอดด้วยสูตรน้ำปลาพิเศษสูตรของไทยแท้
อ่า อืม หอมเลย
ท็อปปิ้งด้วยกระเทียมทุบหยาบๆและจะเป็นกระเทียมเจียวเสิร์ฟพร้อมน้ำจิ้มซีฟู้ดของเรา
อืม ไปแล้วตะวันออกล่องมาตะวันตกหน่อยค่ะ
อ่า ขอแนะนำเป็นข้าวขยำปูกันแล้วกันครับอ่า
ข้าวขยำปู
ข้าวสวยคลุกเคล้ากับน้ำซอสแซ่บมากๆครับปูเราก็เลือกแต่กรรเชียงนะครับคัดเป็นก้อนเลยและน้ำพริกไข่ปูของเรานะครับแล้วก็เฟ้นแต่ไข่ปูนะครับมาตำน้ำพริกในสูตรของไทยแท้เรียกว่าแซ่บหลายเด้อ
อืม มีเมนูพิเศษพิเศษ
เรานำเสนอเลยข้าวผัดดอกเกลือนะครับเราเอาข้าวเนี่ยไปผัดกับดอกเกลือนะครับมาจากจังหวัดสมุทรสงครามนำมาแค่โรยแค่น้ำปลาพริกก็อร่อยแล้วครับน้ำปลาพริก้เนี่ยเราปรุงพิเศษสูตรเฉพาะสำหรับไทยแท้เลยนะครับแล้วก็มีน้ำซอสบางอย่างที่อยู่ในน้ำปลาพริกนะครับ
โอ ค่ะ อืม มาถึงน้ำยาอุทัยทิพย์
ครับ
ขันเงินมาเลยน้ำเย็นเย็น
ครับผม
แล้วก็เหยาะอุทัยลงไป
ก็ไทยแท้ของเรานะครับครัวเปิดตั้งแต่ สิบโมงเช้าปิดตีหนึ่งนะครับก็สามารถรับจองลูกค้าได้ตั้งแต่ สี่สิบ ท่านถึง สองร้อย ท่านนะครับโซน private นะครับเรามีถึง สาม โซนนะครับ
วันนี้หรีดต้องขอการันตีไทยแท้ริมน้ำเจ้าพระยาเป็นอร่อย เลิศ
เชิญมาได้ที่ร้านไทยแท้ริมน้ำเจ้าพระยา ตั้งอยู่ที่ถนนราชบูรณะก่อนถึงซอยราชบูรณะ ยี่สิบเอ็ด ติดกับวัดราชบูรณะ และสำหรับเมนูอร่อยเลิศต้องกินกับร้านไทยแท้ริมน้ำเจ้าพระยา คือเมนูนี้เลยครับ
ติดตามข้อมูลดีๆ โปรโมชั่นเลิศๆ ผ่านช่องทางที่หรีดขึ้นให้ไว้ค่ะ แอดได้เลยนะคะ อร่อยเลิศคุณหรีด คุณจะได้มีร้านอาหารอยู่ในใจคุณเลือกได้ทุกวันอร่อยเลิศค่ะ